พามาซื้ออาหารเด้อจ้า มาซื้ออาหารร้านนี้เนี่ย โอ้ย เชอรี่ เชอรี่ ร้านนี้โอเคอยู่นะ วันนี้ทั้งสดแล้วก็ราคา 129 โครน ประมาณ 100 300 300 กว่าบาทบ้านเรา อันนี้สตรอเบอรี่ก็เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง แม่เอมม่าจะมักมาซื้อกุ้ง กุ้งสดนะจ๊ะ อยู่นี่โลละ 139 เอง คือไม่ได้ถูกมากแต่ก็ถูกนะ แล้วก็จะคือรวมกันได้เนาะจ้ะ ก็มีก้ามปู ก้ามปู กุ้งสด อันนี้กุ้งต้ม อันนี้กุ้งคุณน็อตจ้ะ แม่เอมม่าจะเอา ฮะ
Jaså.
โอเค แล้วก็กุ้งอันนี้ชุบแป้ง แต่เราก็ไปทอดจ้ะ ส่วนอันนี้ก็คือกุ้งฝรั่งต้มแล้ว ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง แต่แม่เอมม่าไม่ค่อยชอบ ส่วนมากจะซื้อไปตกปูจ้ะ โอ้ ว่าแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องที่ตกปูจักมื้ออยู่ หน้าร้อน หน้าร้อนนี้ยังไม่ได้ตกปูเลย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย เด้งดึงหน่อยนึง แล้วแต่ชอบนะจ้ะ แต่ก่อนราคา 139 ต่อกิโล มิกได้นี่ก็คือ แต่ก่อนจะมีหอยเชลล์เนาะจ้ะพี่น้อง หอยเชลล์เป็นกลมๆ นะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว หอยเชลล์มันแพงเนาะ ได้อันนี้ เบคอน อันนี้หมูยอฝรั่งจ้ะ แม่เอมม่าไม่ชอบ ไม่ชอบ แต่ว่าเอมม่าชอบก็เลยซื้อเป็นลูก อันนี้เนื้อ กล้วย กล้วยยังลดราคาอยู่ อันนี้เห็ดแชมปิญอง แชมปิญองก็ถูก เบคอนจ้ะ ตั้งแต่ร้านนี้เขาปิดปรับปรุง แล้วทีนี้เขาทำไฟใหม่ แม่เอมม่าชอบมากๆ พี่น้อง เพราะว่าถ่ายโกโปรได้สบาย ไม่มีไฟวิบๆ วับๆ แบบให้รำคาญตานะจ้า ชอบมาก คิดตังค์เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุงเองเด้อ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศก็รู้กันเนาะ เราต้องเก็บใส่ถุงเองนะจ๊ะ มาถึงบ้านแล้วก็แม่เอมม่าก็เอาของเข้าช่องฟรีซจ้ะ แล้วก็มาขุดสะระแหน่ สะระแหน่กินไมมิ้นจ้ะ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้ยเพลงนี้มาอีกแล้วจ้าน้องฮาวายพี่ชอบมากเลยเพลงเนี้ย <laughs> ขุดอันสะระแหน่ไปบ้านน้องเล็กจ้าสาวสระแก้ว เอาแค่นี้เลยจ้ากอน้อยๆนี่ก็งามแล้ว โบตันชมพู บานเย็นชมพูชมพูบานเย็น งามป่ะจ้ะ อันนี้สะระแหน่ กินกับลาบเมื่อกี้นี่เป็นสะระแหน่ กินอย่างนี้พี่น้อง กินเมทอนนะไหมกินไมมิ้นนะไหม ใส่ลาบอาจจะได้แล้วแต่คนชอบนะแต่อันนี้คือกินกับลาบกับข้าวปุ้นกับก๋วยเตี๋ยวได้เลยสะระแหน่อันเนี้ยแต่ก็เป็นสะระแหน่ ฝรั่งเลยจ้ะ ไม่ใช่สะระแหน่ไทยบางคนก็บอกว่าไม่อร่อยเท่าสะระแหน่ไทยว่าซั่น แต่ส่วนแม่เอม่าก็ว่ามันก็อร่อยเหมือนกันนะ <laughs> ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ปากคนเนาะปากคนกินรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันเอาทางไหนดีเนาะนี่เนาะเนี่ย เอาเนี้ยเปล่ามันหงำดอกไม้เนี่ยโอ้ยหงำดอกไม้หลายหลาย
ดอกไม้จะมาออกด้วยให้ได้นะเอาแต่สะระแหน่นะจ๊ะ ไม่ได้เอาดอกไม้นะ
ยังสิตาย
ที่เป็นบล็อก
บลา
Ja, ta อีกจะจ้ะ
สิไปหยัง
ไปมอลด
ไปมนเด้อเอ็มมาจะไปมนเด้อจ้ะเพราะว่าคุณสาเพิ่น ไปรับลูกสาวเพิ่นมาวันนี้วันศุกร์เอ็มมาเลิกบ่ายโมงเนาะ เดี๋ยวจะไปมนเด้อว่าซ่าน
ใช่วันศุกร์ แม่บอกวันศุกร์
โอ้ยว่าผิดว่าแม่นวันศุกร์วันจันทร์ เอามึงพอมึง วันจันทร์ว่าซั่นจ้ะพี่น้องส่วนแม่เอ็มมากะ คุดอัน โอเค ได้ <laughs> ว่าหลายว่าได้จากคุณสาธาอยู่คุณสาธาเอารถเพิ่นออกมา คุณสาจะด่าแม่มากับคุดสะระแหน่ มาแล้วไปร้านค้ามาแล้วกะสิเลาะไปคนละทางกับคุณสาจ้ะ คนละทางคนละหม่องสะระแหน่ Det er brus der, Ove.
Nei, kaste dem.
Nei. Å ja. Å, tusen takk. Vil ikke bli med meg, da?
Er meg?
Du?
Nei. Det er kjedelig det du skal gjøre. Plukke egg. Nei.
Plukke egg? Oh my god. Ja, ok. Rett her det. ในระหว่างการเดินทางก็จะจอดเป็นพักๆช่วงๆแล้วจ้ะคงไม่ถึงง่ายหรอก บ้านน้องเล็กนะครับรถประมาณ40นาทีจ้ะ อันนี้วันนี้ก็คงอาจจะเป็นชั่วโมงกว่าละจ้ะ <laughs> นี่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้กำลังเห็นเขาจะเรียกอย่างพี่น้องพันหรือแลบเนาะแลบเอหญ้าอยู่แต่ว่าที่แรกว่าจะจอดถ่ายอยู่ทีนี้เห็นคนขับรถแทรกเตอร์อะหุ่นเพิ่นเป็นแต่ย่านพี่น้องหุ่นใหญ่ก็เลยบ่กล้าขอถ่าย <laughs> แข็งเป๊กเลยเนี่ยหญ้าเนี่ยปิ๊งปิ๊งพอเสร็จแล้วสักพักเขาก็จะมาถ่ายพรวนดินแล้วก็จะรีบหว่านปลูกใหม่ พอตอนปลูกได้ประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์พี่น้อง พอต้นหญ้าเริ่มขึ้นบ่เขาก็จะมาลดปุ๋ยที่แบบมันเหม็นที่แม่เอม่าบอกว่ามันเหม็นที่มันเป็น <laughs> อย่างนี้เป็นอึวัวผสมกับปุ๋ย แล้วก็ผสมกับหลายๆอย่างเป็นน้ำๆนะพี่น้องเหม็นแต่ตอนนี้ไม่เหม็น อันนี้ไม่เหม็นเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงคนเมื่อกี้เนี่ยผู้ชายเขาแพ็คตรงนั้นอยู่ ก็คือใช้รถแทรกเตอร์ แล้วก็มี machine มีเครื่องสำหรับ wrap ตรงนี้พี่น้องเขาก็จะตามหลังอยู่ข้างหลังแล้วก็ wrap นี่ไง อันเนี้ยเดี๋ยวขากลับเนี่ย ถ้าเขายังไม่เลิกเด้อเนี่ยเขาก็จะมา wrap ตรงนี้ต่อเพราะเขา wrap ตรงนั้นได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์บอกโอ้ยอย่าเฮาคอยมาทายหญ้าที่ซื้อมา เมืองไทยก็กินมาเลยเด้อมานะอย่ามาเฮาเด้อให้ขอทายแน่อันนี้หญ้าแห้งเขาตัดแล้วนี่ภูเขางามมาจากมังหนึ่งสองสามสี่โอ้ยไปก่อนสังหมาเฮา <laughs> คุณจะเห่าฉันทำไมไม่ทราบ อันนี้เขาตัดเหมือนกันจากกองโคโลเคเล่ไว้อยู่ ก่อนที่แม่เอม่าสตาร์ทรถออกมาหน่อยหนึ่งอยู่หมู่บ้านที่แม่เอม่าอยู่ก็เยอะมากพี่น้องทูเนส แต่ว่าขี้เกียจแวะถ่ายให้ดูว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็เวลามีแดดเขาจะทำอะไรกันคนนอร์เวย์หมายถึงว่าคนที่มีฟาร์มคนที่แบบว่าเช่าที่ปลูกหญ้านะเยอะมากแต่ว่าแม่เอม่าบ่ได้จอดจ้าเนี่ยเขาก็ตัดเสร็จแล้วเขาก็รอการแพ็คการ wrap จ้ะเนี่ย อันนี้ก็เสร็จแล้วก็กองตรงนี้วิวภูเขาสวยไหมเอ่ยหิมะยังอยู่บนยอดเขาอยู่เพราะว่ายอดเขาอันนี้สูง หิมะไม่เคยละลายเลยจ้ะเอ้ยแดดออกโดน อันหิมะโดนแสงแดดแห่งงามนะจ๊ะเนี่ยเขาก็ตัดหญ้าโน่นเขากองไม่ปุ่นก่อนหญ้าตรงนี้ก็มีนี่ จะมาข้างบนนี้ยิ่งสวย ก่อนจะถึงบ้านแล้วก็ต้องแวะถ่ายน้อยนึง นะ อยู่นอร์เวย์นี่สวยสวยสวยทุกที่ สวยจริงๆนะจ๊ะ เนี่ยบ้านน้องเล็ก มาถึงแล้วก็จัดการเอาขนมปังจ้ะ ขนมปังเทลงเลยจ้ะอันนี้แบบว่าเขาหั่นโอ้ยบ่แม่นหั่นเนาะเขาหั่นเขาตัดมาแล้วนะจ๊ะถ้าใครชอบของใหญ่ของยาวก็จะประมาณนี้เลยจ้ะแม่เอ็มม่าก็ชอบจ้ะมันทำอะไรไม่ได้แค่หักๆไปอย่างนั้นเลยจ้ะ มาหักๆแบบว่า กินได้พร้อมด้วยจ้ะน้องเรียกบอกว่า ไม่ต้องบีหรอกไอ้มาดามว่าสันโยนให้ไก่ไปเลยแต่ว่าแม่มาเป็นคนขยันจ้ะแล้วก็รักสัตว์กลัวมันติดคอไก่จ้ะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาข้างนอกใส่กระมังเทจวดจาดไปเลยจ้ะพี่น้อง เทจนว่าไก่ย่านเลยจ้ะไก่แลนนี่ <laughs> ย่านเสียงแม่มาเท ขนมปัง แล้วก็อันนี้หัวอาหารจ้ะเพิ่มเติม สมองของน้องไก่ทั้งหลายนำเด้อ แม่มาก็ยังมาใส่ทั้งนอกให้น้อยนึงทั้งนอกใส่หลายบ่ได้เลยจ้ะเพราะว่าบางทีฝนตก
อ๋อ ตรงนี้ เป็นที่เดียวกับที่แม่อาม่ามาตอนนั้นเนาะ เลี้ยงนกขุมนะแต่ก่อนโอ้ยนี่มาเก็บไข่กัน เลี้ยงนกคุ้มนกคุ้มมันก็ ลอยออกข้างนอก แมวก็กัด เดสมอเล่ <laughs>
Ikke til noen av dem som står.
Hvordan Så begynner vi med Arntzen og Aspen og Aukan og
Olav Som omkom når Eidsvoll og Narvik ble tatt av tyskerne 9. april 24.
ขนมปังนี่ใส่คนมาบิให้บ่นี่ ป้ายกล้วยหรือเปล่านี่มาบิให้ไก่โอ้ยมันแข็งเลยพี่น้อง มันบ่กินดอกดิบิอันใหม่ให้
Onkel til kona mi.
แข็งแล้วแข็งแล้ว
Sånn er det.
Sånn er det.
Var bare ungene òg.
เอ้าบ่มีไข่ว่ะนี่
Men noen hadde vært med i begge verdenskrigene.
มีแต่ล่างข้างนอกดิ
Noen har vært med i begge verdenskrigene, ja. Du har to
อีหล่ามีไข่บ่อันนี้ แม่เบิ่งดู
av dem som står på støtta for minnesmerket for andre verdenskrig. De opplevde tre torpederinger under første verdenskrig. Den tredje mann,
มี 3หน่วย เอานอนต่อ
het Are Tom.
เพราะว่าเอาใส่ให้งวดก่อน2
Han var ikke nærme for ut under andre verdenskrig.
หมาก
Men de var jo nødvendigvis ut da, når krigen begynte. For det gikk ikke an å komme seg fra Norge med norske skip etter at Norge var oppgitt.
น้ำหมด หรือยัง โอ้ยน้ำหมดแล้วไปเอาน้ำมา ให้ก่อน
Når de først var ut og var på trappene da, så var dem på en måte fanga.
เบิ่งเด้อ น้ำข้างบนยังบ่ น้ำข้างบนก็หมดแล้ว
Det var det var dem.
Hva tenker du om sa folkene her og det dem opplevde?
Nei, altså, de gjorde jo en
นี่เดี๋ยว อันนี้เหลืออยู่เนี่ย
formidabel innsats for ikke norskskip eksisterte på den måten de oppretta på.
ข้างล่างก็หมดแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำให้ ก่อน อันนี้น้องเล็กเขาก็ทำความสะดวกสบายไว้อยู่ไม่ใช่หรอก คุณสาน้องเล็กใจดีเขาทำความสะดวกสบายไว้ให้ตัวเองให้เมียด้วยเห็นไหมนะเขามีที่ให้น้ำข้างนอก ข้างน้ำข้างในให้ไกลนะแต่ว่าแม่เอมาก็เอาทั้งส่วนมากก็ไปเอาทั้งนอกนะจ๊ะอันนี้อยากเห็นให้เจ้าเบิ้งก็ได้ตักตรงถังเขียวข้างในนี่จะน้ำเติม หม่องนั้นกระเบิดหม่องนี่กระเบิดนี่เติมให้น้องไก่จ้ะเราเป็นคนรักสัตว์รักเด็กด้วยจ้ะแต่เป็นบางครั้งจ้ะอันนี้ก็ คำว่าอีกห้องนี้ห้องนี้จะใส่แสงสีเสียงเลยได้จ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้แม่มาเอาหัวอาหารมาให้เพิ่นเพิ่นกินเบิดอยู่ได้จ้ะพี่น้องเอาน้ำไว้ให้อยู่แต่ว่าน้ำมันใส่รั่วบ่หัวอาหารก็มีรอยกินอยู่ไหม นะเห็นบ่ล่ะโอ้ยเก็บมันเลย
ได้5หมากอันเนี้ยได้5หน่วย
นี่หน่วยหนึ่ง
Du som sitter
ไข่ก็จะมีมันแม่หลายตัวเนี่ยคิดว่า3ตัวนั่นแหละมาไข่รวมกัน อันนี้จะลูกเล็กสุดเลยแหลมๆวงลีน่ารักอีกแบบนึง ส่วนอันนี้ก็ สีออกน้ำตาลเข้มกลมสวยโอ้ย sorry อันนี้สีเหมือนไข่บ้านเรา อันนี้สีคล้ายๆไข่เป็ดน้อยนึง เอาเต็มแล้ว อันนี้เอาให้เขา เอาไว้กกพอมีแหงหัวใจเนาะหน่อยนึง จักหมากดิฮะ เอาไข่ใหม่นี่แหละกกฮะ กกไข่ใหม่หรือไข่เก่าดีเนาะนี่ นี่ละ ไว้ให้กก ไข่รอบนี้ได้เยอะจ้ะก็แบ่งให้แม่ลูกอ่อนแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งก็มี18หมากเนาะแล้วก็ให้ ไอ้แคทแม่มะลิน้อย18หมากแผงหนึ่งจ้ะส่วนแม่เอม่าก็คือคนมาเก็บแล้วก็เลยเอาเยอะกว่าจะแผงกว่าๆอะไรประมาณนี้เลยจ้า อันนี้แม่เอม่าก็พยายามให้น้ำมันพุ่งไกลๆได้จ้ะเพราะว่าที่จริงสายยางยาวยาวมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงนะจ๊ะเพราะว่าแม่เอม่าเห็นอยู่ก็เลยพยายามให้ฉีดมันไกลๆจ้ะ ฉีดมาใส่ทางนี้น้ำแต่สรุปแล้วก็คือ ถึงแต่ว่าน้ำไม่เปียกจ้ะแม่เอม่าก็จะใส่ถังน้ำมาหลดใหม่เลยจ้ะเวลาเราลดก็ค่อยๆเทไม่งั้นผักมันจะเด็ดสมอเล่จ้ะ ผักกระแดงโอ้ยน้ำมันไม่ถึงสายยางไม่ถึง เดี๋ยวต้องใส่บัวรดน้ำมารดแล้วจ้ะ สายยางมันสั่นมันบ่ฮอด มันจะถอนหญ้าออกน้อยนึง แม่มาปล่อยไก่ออกมาให้กินหญ้าน้อยนึงแล้วจ้ะให้กินอาหารสดชื่น <laughs> เนี่ยแต่ว่าไก่มันออกมาบ่เบิด เปิดประตูไว้แต่ออกมาแค่ 4-5 ตัว สงสัย อีกส่วนหนึ่ง โลกส่วนตัวสูงก็เลยไม่ออกมาจากกรงจากคอก หญิงไทยจ้ะเราแก่งอยู่แล้วจะยกสองมือเลย ที่จริงอ่ะน้องเล็กอ่ะเขาวานให้แม่เอม่ามาให้อาหารให้น้ำไก่อาหารไก่เฉยๆแล้วจ้ะแล้วก็เก็บไข่ไปรับประทานได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าพอแม่เอม่าไม่เห็นผักแล้วก็คืออยากทำอยากถอนหญ้านะน้องเล็กบอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำแต่แบบเราเนาะชอบทำอะไรก็เลยเฮ็ดให้น้องเล็กจ้ะพี่น้องเขาบ่ได้วานเด้อน้องเล็กบ่ได้วานแม่เอม่าเฮ็ดเองจ้ะ
รดน้ำเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยจักหน่อยโอ้ย
หญ้ามันออกหมดเลย สลัดเขียว กับสลัดอย่างก็พี่น้อง จำชื่อไม่ได้นะ เรียกสลัดม่วงก็ได้เนาะ <laughs> ชีลาว ชีลาวแม่มาหักต้นอันนี้ออกเพราะว่ามันบัง เป็นร่มเงาเกินไป ผักชีลาวไม่ได้ขึ้นเลยก็เลยหักอันนี้ออกต้นอย่างพวกอันนี้ก็ได้ที่เขาไปกินกับใส่เค้กใส่พายนั่นแหละห่วยก็ใส่หลายค่ะ บ่ตายสติ เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จเลย เมื่อหน้าสิมาอีกอยู่จ้ะสรุป สะระแหน่ก็ไม่ได้ปลูกแล้วจ้ะเพราะว่ามันค่ำก่อน <laughs> ที่จริงก็ปลูกได้จนถึง 5-6 ทุ่มนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเอมม่าไปวันเกิดเพื่อน 5 โมงเย็น แล้วทีนี้ก็เลิก คนใดวะ เลิกทุ่มหนึ่งแต่ว่าคุณสาไปส่งแล้วแม่เอมม่าโทรไปเมื่อกี้นี่ ว่าเธอไปส่งลูกเราไปแล้วว่าฉันกำลังขับรถกลับว่าฉันมันว่านี่ 5 โมงกว่าเดี๋ยวแม่เอมม่า จะไปเอาไก่เข้าเล้าก่อน แล้วก็จะกลับจ้ะ สะระแหน่นะเมื่อยแล้วเมื่อหนาก่อน <laughs> แต่ว่ารดน้ำสะระแหน่ไว้แล้วล่ะ กลัวมันเหี่ยว จะกลับบ้านแล้วรดน้ำผักเสร็จฝนพัดตกเนี่ย แต่ก็คงตกไม่แรงหรอกดีแล้วล่ะที่รดน้ำผักด้วย เอาหญ้าเอาอะไรถอนหญ้าออกกันรดน้ำผักมานี่ไก่นะสรุปเข้าทุกตัวเลยได้จ้ะ เข้าคอกเข้าเล้าทุกตัวแล้วเพราะว่าไก่มันก็รู้นะพี่น้องกินหญ้าแบบอิ่มเบื่อแล้วแล้วก็ไปรอตรงประตูนะรอให้แม่เอ็มม่าเปิดให้เข้าไปแล้วทีนี้กินหญ้าเสร็จแล้วก็อยากสงสัยอยากกินหัวอาหารอยากกินขนมปังเนาะ ไปจะไปกลับบ้านแล้ว 5 โมงครึ่งแล้วจ้ะ อ๋อ อันนี้แมวอีกตัวหนึ่งจ้ะแมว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 ตัวนี้ไม่ค่อยให้อุ้มจ้ะ แมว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 เห็นบอกไม่มา เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ตัดขนตัวเมื่อกี้เนี่ยขนไม่สวยเพราะว่าไอ้กล้วยตัดขนให้ ขับรถไปได้น้อยหนึ่งโชคดีจ้ะพี่น้องที่ขับไปได้น้อยหนึ่งลืมนึกขึ้นว่าลืมปิดประตู ประตูลงรถเนี่ยอาหารแมวก็ยังอยู่จ้ะพอดีเจ้าของมากอะที่พอดีเลย ที่แรกนะตอนมาแรกๆแม่เอม่ารีบเปิดเลยนะเรียกว่าเปิดแล้วก็จะปิดเลยว่าสั้น จะได้มาลืมว่าสั้นเอาไปเอามาโอ้ยเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้าว่าสั้นคิดเองนะ บัดที่นี่รถ ลืมอันนี้พี่น้องดีมีขับไม่ไกลขับไปได้น้อยหนึ่งจ้ะ กลับอีหลีแบบนี้นะ แมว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  แมวแมวแมวเนี่ยแมวตัวนี้จะไม่ค่อยให้อุ้มแล้วก็กลัวคน สวยงามบ่นะ สวยมากภูเขา นี่ ออกจากบ้านน้องกล้วยมากระจอดถ่ายรูปซะก่อนถ่ายวิดีโอนี่จ้าอันที่ยามมันเสียเห็นบ่เนี่ยนะถ้าเขาแม่เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินตอนนี้ก็คือจะเน่าเสียไปเฉยๆจ้าเนี่ย อาจจะแลบผิดพิธี <laughs> ผิดวิธีป่ะจ้า ไข่ขาวๆตะเมาะตะแมะอยู่เนาะ เห็นไหมอันนี้รถสามคันเลยหนึ่งสองสามเพราะเขาต้องเร่งรีบทำงานพี่น้อง เพราะว่าฝนกำลังตกอ่ะ สามคันเลยซอยกัน อันนั้นก็กำลังแลบหญ้า ส่วนมากนะเขาจะตัดเสร็จแล้วเพราะว่าเขาจะเช็คอากาศเนาะว่าอากาศแดดดีอะไรเงี้ยเขาก็จะตัดถ้ามันแก่เต็มที่แล้ว ทีนี้ก็ต้องรีบแลบจ้ะเห็นฝนตกลินไปปล่อย ขาวสวยอีกแบบเนาะ เป็นลูกกลมๆ
Det.
แล้วบลลิตกลับมาถึงบ้านก็ทำ เฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ง่ายๆให้คุณสา แต่ว่าไม่มีผักบอกไปแล้วว่าบ่มีผักฉันเมื่อยฉันหรอก วันนี้ แม่มาบอกเพิ่นก่อนเดินทางเนาะว่าจะไปเก็บไข่แล้วว่า พอกลับมาแล้วบอกว่าป้าดว่าซั่นเธอเก็บไข่บ่แม่นได้หลายพันแล้วบ่ได้หลายหลายหลายพันใบแล้วเหลือไปตั้งนาน4 ชั่วโมงพอดีพี่น้อง อันนี้ไม่รวมเวลาขับรถนะก็คนมักคนชอบนะเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะ จะไปรับเอมม่าจ้ะ6 โมง 6 โมงแล้ว อาจจะรับช้าหน่อยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกจ้ะ ย่านบ่ทันผัวฟ้าวอาบน้ำมาย่านเราบ่ทา เรากินข้าวแล้วแล้ว There very small รุนคอเดระ very small
Ja, nei, det er
รุนละโอโซยะ
ja, men jeg tror det er en anna sort der, men jeg vet ikke hvem som.
บ้านหลังนี้เขามีม้า2ตัววันเกิดทุกๆปีอ่ะถ้าฝนไม่ตกเขาจะพา เด็กเด็กที่มาวันเกิดเนี่ยคือขี่ม้าวนกันนะไหม วนรอบกันเปลี่ยนกันอะ ปีนี้นึกว่าเขาจะได้ขี่ม้าอีกไหมก็เลยว่าจะมาถ่ายวิดีโอถ่ายเอาเอมม่าเขาไม่ได้ขี่มั้งเนี่ยสงสัยนะเขาอากาศดีเขาอาจจะไปนอนเล่นโน่นยังไม่มีใครมารับลูกเลย
แม่อยาก
ต้องเอาหญ้าที่หมาชอบเปล่า หมาชอบ
อันนี้มันชอบอยู่เอ็มมาเอา
มันอิ่มแล้วดมสิอ้วนอย่างกับอะไรอะ งามนะพี่น้องหมาไม่ทั้งอ้วนทั้งงาม งามสำหรับสัตว์นะพูดอ้วนได้ อย่าไปใกล้ทั้งหลังแล้วมันเตะเด้ เอาไม่กินเหรอ
ได้เอ็มมาไม่อยาก
โอ้ ลูกหิมะสีขาวๆอยู่ทางพุ่น มาถึงบ้านแล้วเอมม่าก็อวดจักรยานใหม่จ้า จักรยานเที่ยน ไปในเมืองบนเดินบ่อีหล่ะไปในเมืองไปซื้อจักรยานกับพ่อเขานะโอ้ยห้วยว้ายที่ได้เซ็นเซอร์หรือก้าวขางับรถ <laughs> ไปมา
พ่ออยู่นั่นอยู่
ก็อย่าไปใกล้รถพ่อเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนรถแม่มันถึงอยู่บ่ล่ะไม่เอาไม่เอาอานมันตรงนี้บอกมันอีต่ำลงอีกเหรอ
เนี่ย
เนี่ย
มัน altfor lav.
เอา
Ja, den er
อันนี้มันสูงเกินทีเนี้ย
Nei.
สูงน้อยนึง
Nei. Ja, nei.
บอเตีย คือรองามใช่ป่ะ
Nei.
有时候一些立腿呀。
Skal være såpass. Må være såpass. Må ha hatt og støtte òg.
Å ja.
นี่ก็ล่มเลยนะขาจ้างนะ
Pappa, du må passe bilen din.
Ja.
นาย อยากปลูกดอกไม้ต่ออยู่พี่น้องแต่ว่าก็เมื่อยแหม อยากปลูกดอกไม้จังเลย มาถึงบ้านแล้วนี่ นี่แต่แนวอยากเห็ด โดดพ่อเด้อ มันฝนจะตกเลย แถวบ้านน้องเล็กอะตกไปปล่อยลินแล้ว เก็บผ้าห่มเก็บเสื้อผ้าก่อนนะกลัวฝนตก แต่ทางนี้ยังแดดอยู่นะเนี่ย แต่ทางขวาเริ่มมืดแล้ว ใส่นี่ต้องการน้ำแล้ว <laughs> สิได้ลดน้ำเพิ่นแล้วจ้ะ หวยหาน้ำแล้ว